นี่นะครับโซนด้านใต้ ของตลาด บ้านชาตินี่นะ ในช่วงเวลาประมาณเจ็ดโมงนิดๆเนี่ยเนี่ยวัวยังไม่ได้ลงรถนะ นะครับ เนี่ย นะครับบางตัวก็ขายไปแล้วนะ นะครับ เนี่ยไอ้ผู้ใหญ่ ตัวใหญ่นี่ก็ยัง รอขายอยู่นะนะ นะครับ ก็ เยอะมากนะ ไม่มีนี่ค่ะไอ้ที่เพิ่งเพิ่งจะนำเข้ามาก็ยังมีอยู่นะเนี่ย หาที่ลงไม่ได้นะช่วงมาละเจ็ดโมงกว่านี่ นะครับ วัวนี่แบบขายได้นัดทุกนัดที่ขายได้เยอะแต่ราคาแบบวัวก็ไม่ยอมหมดเลยนะนะ นี่นะครับ ไอ้รถไม่มีที่ลงนะไม่มีที่จอดด้วย นี่ครับ ไอ้เพิ่งเข้ามาก็หลายตัว หลายคันนะครับนะครับ ต้องขายบนรถแต่นะครับ โอ้โหนัดนี้แบบวัวเข้ามามากนะที่มาชายเมืองขอนแก่น นี่นะครับไอ้แม่สาวจะบาทนะแม่สาวนะ
เราไปซื้อเจ้าบาทด้วยเลย
เอาเอาขายไปแล้วเนาะ นี่ครับ แม่สาว
เริ่มเจ้าบาทด้วย
สองตัวนี้เขาซื้อขายกันเรียบร้อยแล้วนะ นะครับ ก็
นี่สนใจป่ะ
เอ่อสเอ่อ นะครับก็ นะครับก็ถ่ายภาพมาฝากนะ เนี่ยไอ้บางตัวก็ ซื้อขายบนรถกัน นี่ครับ ไอ้นมรอ นี่ก็ยังไม่ได้ขาย อยู่บนรถอยู่นะครับ นะครับ นี่นะ ต้องถ้ามาตลาดบ้านชาตินี่ต้องวันอาทิตย์นี่ต้อง ต้องต้องมา แต่เช้านะถ้ามาช่วงหกโมงนี่แบบ ไม่มีที่จอดเลยนะ นะครับก็ ถ่ายภาพมาฝาก นะครับ นะครับเป็นหนมใหญ่นี่ก็มีพ่อค้ามาสนใจมา ต่อรองราคากันอยู่ นะครับ นะครับครับก็คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนขอบคุณมากครับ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 สวัสดีครับ
จอดอยู่ด้านหน้ามาเคลื่อนเลยนะคะรถที่จอด